สวัสดีครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เรานะครับจะมาสรุปโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพนะครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียว ได้ทำหลักสูตรโครงการการค้าขายนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ มีความสนใจเนื่องจากปัจจุบันนะครับ การสื่อสารด้านภาษาอังกฤษนะครับ ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับ โดยเฉพาะนะครับอำเภอภูเขียวเป็นอำเภอที่มี อาชีพที่หลากหลายนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ก็ได้นำหลักสูตรนะครับ ได้นำองค์ความรู้ ได้นำผลผลิตนะครับ ที่วิทยากรได้ส่งเสริมให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ แล้วก็ยังไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจะทำยังไงนะครับ เชิญทุกท่านได้รับชมครับ
ตั้งแต่ไปเรียนภาษาอังกฤษ เรื่องการค้าขายกับกศนเนี่ยนะ เราก็อยากจะใช้ความรู้ลองดูจังเลย ว่าเราจะจำได้ขนาดไหน เดี๋ยวลองไปซื้อของที่ร้านค้าดูกันดีกว่า How much? How much?
40ค่ะ
40นี่ต้องเป็นเอา 40
40.
40 บาท อ๋อ เอา What is this? Potato อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ แอเปียภาษาอังกฤษ Tomato หรือว่าอะไร Tomato อ๋อ ก็ได้คำศัพท์ขึ้นเยอะ อันนี้เอาเลมอน ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่เราต้องเรียนรู้ ก็ดีใจจังไปเรียนกศน เขาสอนภาษาอังกฤษเราก็ได้คำศัพท์เยอะแยะเลย Very good. And it's spicy, very spicy. อุ้ย พอได้ไหมพอได้ไหมอือฮึ อันนี้เอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่อไม้เรียกว่าอะไรนะ แต่อันนี้เป็นดักแด้ น่าจะทูบอะ
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ภูผ้าใช่ไหมภูผ้าเนาะทูบอะโอ้ได้เรียนมาก็ได้ศัพท์เยอะอยู่นะเนี่ยชิมดูสิ very good.
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียวนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชม วิดีทัศน์นะครับ เกี่ยวกับสรุปโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับ หลักสูตรการค้าขายของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียว ขอขอบคุณครับ